ค่ะ สวัสดีพี่ SC ค่ะ วันนี้ พามาดูบรรยากาศเนาะ แม่แหววพามา ชมบรรยากาศนอกบ้านค่ะ พอดีมาซื้อของก็เลยพาพ่อนายเลยมา ค่ะ นี่เป็นสวนหย่อมค่ะ เป็นสวนหย่อม จะมีน้ำตกด้วยเด้ค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะพาเดินดูรอบๆเด้อค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศนำกันค่ะ ดูแต่ทอผ้าต่ำหูกอยู่บ้านเนาะ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งค่ะ สวนเฉลิมพระเกียรติ เนาะ ห้วยไผ่ค่ะ ห้วยไผ่เนาะ พี่ๆท่านไหนผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้เลยเด้อค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ย่อมๆค่ะเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้อยๆค่ะ มีสะพาน มีสวนหย่อมค่ะ มีน้ำมูลด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะพาเดินดูด้วยค่ะ เดินดูรอบๆอันนี้เป็นสวนหย่อม ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำตกกันเนาะเข้ามาตกปลาก็มีค่ะ ขอบคุณพี่ FC ที่ดูย้อนหลังให้แม่แหวว ด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันนี้น้ำมูลค่ะ อันนี้น้ำมูล ค่ะ ก็จะเป็นสวนหย่อม มีเก้าอี้การ์ตูนการ์ตูนน่ารัก <laughs> ค่ะมีเก้าอี้การ์ตูนการ์ตูนน่าฮักเนาะค่ะ น่าจะมาตอนเย็นมานั่งกินข้าวทานข้าวกันแล้วก็กลับบ้าน ค่ะ แต่แม่แหววคงไม่มีโอกาสแบบนั้นหรอกค่ะ ก็จะมาได้แค่ตอนกลางวัน ค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะพาไปดูน้ำตกด้วยค่ะ ไม่ใช่น้ำตกหรอกเป็นสะพาน น้ำไหลลอดผ่านสะพาน ดัง เหมือนน้ำตกเลย ค่ะ น่านั่ง หินอ่อนสีแดง มีสีแดงสีชมพูด้วยค่ะ เก็บบรรยากาศงามๆมาให้พี่ได้ดูค่ะ อันนี้เดินดูรอบสนามก่อนเนาะเดี๋ยวแม่แหววจะพาเดิน พาไปดู น้ำไหลน้ำไหลเนาะค่ะ อันนี้ ม้านั่งสีชมพูค่ะม้านั่งสีชมพูน่านั่งมากเลยค่ะ ซื้อ ตำบักหุ่งปิ้งไก่มานั่งกินตอนเย็นๆเนาะค่ะน่าจะมีความสุข ค่ะ บรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันค่ะเขามีการตกปลาด้วยเลยค่ะ เข้ามาตกปลากัน ดูแอ่งน้ำค่ะดูแอ่งน้ำ ตำบลดอนแรดค่ะ สวยงามมากเลยพี่เอซีค่ะ เนาะ ค่ะน้ำไหลลอดสะพานค่ะ น้ำไหลลอดสะพาน น้ำไหลลอดสะพานน่าเล่นมากเลย แต่คงไม่กล้าลงไปเล่นดอกค่ะกลัวจะลื่นลงไปเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเนี่ยมากับพ่อในค่ะมากับพ่อใน มื้อนี้ปิดร้านมาซื้อของ ปิดร้านมาซื้อของก็เลยให้พ่อในพาเลยมาค่ะ มาดูน้ำมาดูบรรยากาศ ค่ะ ขอบคุณพี่ซีทุกท่านเด้อค่ะที่มาชมย้อนหลังให้ ก็กดไลค์ให้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เขาตกปลากัน วิวสวยมากเลย วิวงามขนาดเลยค่ะ วิสุลงมาข้างล่างยิ่งสวยมากเลย <laughs> ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยได้เจอบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ อยู่แต่บ้านขายแต่ของ ค่ะ ขอบคุณพี่ FC ที่มาชมย้อนหลังให้ด้วยเด้อค่ะ เมืองบรรยากาศนำกันค่ะ พระหวานแห น่าเที่ยวมากเลยค่ะ น้ำไหลหลากลอดสะพานมา ค่ะ เขาทอดแห ทอดแหค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยนะคะ ได้บ่จ้า เขาทอดแหค่ะ ได้ดูแล้วเวียนหัว <laughs> ลายตา ลายตากับน้ำไหลค่ะ ไหลนี้8 นาทีค่ะ คลิปนี้แม่แววลง8 นาทีค่ะ ให้พี่ FC ได้ดูค่ะ อุ้ยได้หลายแท้จ้า อุ้ยได้เยอะ <laughs> ทอดแหไปแป๊บเดียวขึ้นมาได้ปลามาแล้ว ค่ะเจอกับแม่แหววคลิปหน้าเด้อค่ะ วันนี้เก็บบรรยากาศงามๆค่ะน้ำตกเนาะน้ำไหลหลากในทางค่ะ เจอกับแม่แหววคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะ มาชมย้อนหลังให้ กดไลค์ให้ก็ขอบคุณด้วยด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ